สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Wired Skeleton รหัส เอ จี เอ ที สี่ห้าสอง เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาแบรนด์ Wired เนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือของ Seiko นะครับ แต่ทว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ทำตลาดนอกญี่ปุ่นเลยนะครับ จะมีขายแค่ในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะ ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าถ้าเกิดเรามาตามหาซื้อในประเทศไทย หรือว่าประเทศอื่นๆแถบเอเชียเนี่ยก็จะหาไม่เจอเลย หรือแม้แต่การไปค้น Google หรือว่าค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะแทบไม่เจอนาฬิกาแบรนด์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปค้นว่า Wired อะไรแบบนี้มันก็จะไปเจอพวกสายไฟสายนั่นสายนี่อะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีความลึกลับประมาณหนึ่งนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยไปญี่ปุ่นก็อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยมันก็มีจุดเด่นตรงที่นาฬิกาแต่ละเรือนของเขาอ่ะ คือเขาเหมือนพยายามจะทดลองทำอะไรใหม่ๆนะครับ พยายามจะดีไซน์ให้มันดูแตกต่าง สีสันนี่คือจะแบบจี๊ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยน่าจะเป็นสีที่ basic ที่สุดละ สีอื่นของเขาอ่ะมันจะแบบน้ำตาล สีม่วง สีฟ้า turquoise คือแบบสีเขาจะค่อนข้างจะมีความแตกต่างกับนาฬิกาทั่วไปที่เราเจอจาก Seiko หรือว่าแม้แต่อัลบ้าเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ แล้วก็ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นก็เลยลองซื้อติดไม้ติดมือกลับมาอยู่หลายเรือนเหมือนกันนะครับ จากยี่ห้อนี้นะ วันนี้ก็เลยจะเอารุ่นที่มันเป็นแบบเรียกว่ากึ่งกึ่ง skeleton ละกันเอามาให้ดูนะครับ คือที่ผมพูดว่าเป็นกึ่งกึ่ง skeleton เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเรามองจากหน้าปัดเนี่ยมันก็เหมือนจะแบบเป็นการโชว์กลไกด้านในเห็นเครื่องยนต์ต่างๆนานาใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นนาฬิกาโครโนกราฟธรรมดาเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้มีการโชว์กลไกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ คือหน้าปัดเนี่ยเขามีการดีไซน์ที่แบบเหมือนมีการเล่น layer ขอบแบบเป็นเส้นเลือดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซ้อนกันไปนะครับ คือแบบมี layer หลายชั้นด้วยนะ ด้านบนก็วิ่งไขว้กันมาแบบนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ด้านล่างจะสีดำๆเทาๆหน่อยก็จะไขว้ไปไขว้กันมานะครับทำให้เวลาเรามองไกลๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นนาฬิกาที่มีการโชว์กลไกด้านในอยู่เยอะพอสมควรนะแต่ถ้าเกิดเรามองในระยะปกติจริงๆนะครับ เราก็จะเห็นแหละว่ามันก็เป็นนาฬิกาปกติแค่มีการเล่นดีไซน์ให้มันดูแบบมีเส้นสายนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก็เท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ดีนะ คือคนที่ชอบนาฬิกาแนวแนว skeleton อยู่แล้วอะแต่ว่ายังอยากได้ความอ่านง่ายอยู่ความเรียบง่าย ความเป็นสีพื้นๆไม่ได้ดูยุ่งมากอะอันเนี้ยผมว่าอยู่ตรงกลางกำลังดีเลย มิติหน้าปัดด้านในก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆนะครับ ส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้นะครับแน่นอนว่าก็เป็นระบบโครโนกราฟนะ เราจะเห็นว่ามีปุ่ม สอง ปุ่มด้านบนด้านล่างแบบนี้นะครับ กดทีนึงปั๊บเนี่ยจะเป็นการเริ่มจับเวลา ซึ่งสังเกตดูอย่างหนึ่งนะครับ เรือนนี้สามารถจับเวลาได้ในหลักหนึ่งส่วนสิบ วินาทีเลยนะครับ ตรงด้านบนตรงนี้นะเป็นหนึ่งส่วนสิบ วิ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นเข็มจับเวลาวินาทีนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นการทดเวลาหลัก หกสิบ นาทีเลย พอเรากดหยุดปั๊บนะครับ ตัวเข็มหนึ่งส่วนสิบ วิเนี่ยมันก็จะมีการเบรกอะเบรกเพื่อให้เราอ่านค่าได้ว่าตอนนี้มันเป็นกี่วิแล้วนะครับ อย่างไอตอนนี้ก็ประมาณ ศูนย์จุดแปด วิ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็ประมาณ สิบหก วินาที เราก็จะสามารถอ่านค่าได้ว่าตอนนี้จับเวลาไป สิบหกจุดแปด วินาทีอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ถือว่าจับเวลาได้ละเอียดประมาณนึงเหมือนกัน แต่ถ้าว่านะครับมีจุดหนึ่งเหมือนกันที่ต้องให้ดูกันไว้ก็คือ มันโดยทฤษฎีมันจับได้ละเอียดนะ แต่ว่าในการอ่านค่าพวกนี้อ่านได้ก็ต้องเพ่ง detail แบบจริงจังมากๆเหมือนกันนะครับ คือมันไม่ใช่นาฬิกาจับเวลาที่มันอ่านค่าได้ง่ายอ่ะ เพราะว่านาฬิกาจับเวลาทั่วไปถ้าเกิดจะอ่านค่าได้ง่ายจริงๆเลยนะครับ เข็มจับเวลามันต้องเป็นเข็มใหญ่ ก็คือต้องเป็นเข็มวิตรงนี้ที่มันจะอยู่ด้านบนตรงนี้เริ่มจาก สิบสองนาฬิกาแล้วก็วิ่งมา แล้วเวลาเราอ่านค่าเนี่ยเราจะอ่านค่าจากตรงนี้เป็นหลัก แล้วก็มาเติมหนึ่งส่วนสิบวิที่หน้าปัดย่อยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่อันเนี้ยพอมีการนำเอาเข็มจับเวลาจริงๆมาอยู่ตรงนี้ ผมก็รู้สึกว่ามันอ่านได้ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่จะเอาไปจับเวลาจริงจังนะ ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะได้นาฬิกาเรือนนี้เอาไปใช้จับเวลาอะไรที่มันละเอียดมากๆอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะจับเวลาได้ละเอียดนะครับตามสเปคมันนะ แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในการอ่านค่ามันอ่านได้ไม่เร็วเท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ขอพูดไว้ก่อนสำหรับคนที่จะใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ ส่วนใช้งานเสร็จก็กดรีเซ็ตกลับเข้าไปแบบนี้ อันนี้ก็ปกติเลยนะครับ หน้าตาโดยรวมพื้นฐานก็ประมาณนี้นะ ส่วนตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี lume มาให้ด้วยนะครับ ไอ้เส้นยาวๆที่พาดตรงกลางตรงนี้มันคือ lume นะ เข้าที่มืดก็เรืองแสงขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ แต่รอบๆเนี่ยตรง marker มันจะไม่ได้มี lume มาให้นะ ก็จะพึ่งพาแค่ตัวเข็มด้านในเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ลำบากขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ ส่วน marker เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าผมชอบเลย เพราะว่ามีการขัดมาคมกริบเลย คือเหมือนกับว่าเขาเอา marker ไปแบบตัด diamond cut มาแล้วมันดูมีความเหลี่ยมสันชัดเจนแหลมมากๆนะครับ หลายๆมุมเวลาสะท้อนกับแสงเนี่ย โอ้โห ชิ่งแสงเป็นริ้วลุ้งขึ้นมาแบบสวยเลยอะ่ะ คือ marker ด้านนอกนี่ผมว่าเทียบเท่ากับนาฬิการาคาหลักเป็นหมื่นๆหลายๆหมื่นได้เลยนะครับ อันนี้ทำมาดีนะ ส่วนโลโก้ก็ให้มาเป็น Apply Logo นะครับ จะมีความนูนขึ้นมาด้วยนะ อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับหน้าปัดโดยรวมก็ประมาณนี้ ตัวกระจกก็เป็น Mineral Crystal นะครับ หรือว่า Hardlex Crystal นั่นแหละ มีการยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่ากระจกเนี่ยยังมาเป็นทรงแบนๆอยู่นะครับ ไม่ได้มีความโดมโค้งอะไรนะครับ ส่วนวัสดุตัวเรือนเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูเหมือนกัน ก็คือโดยคุณภาพแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเหล็กที่แข็งแรงนะครับ ก็คือแบบมีความแน่นหนา มีการประกอบด้วย stainless steel ที่มีคุณภาพนะ แต่ถ้าว่านะครับการขัดเงาตัวเรือนในบางจุดอะยังทำได้แบบไม่ได้คมหรือว่าไม่ได้เนียบเท่าไหร่นะ คือถ้าเกิดเอามองโดยรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าเหลี่ยมสันเนี่ยโอ้โหมันคมดูสวยงามสะท้อนแสงนี่เห็นเป็นสันชัดเจนดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่ในบางจุดที่เราถ้าเกิดเพ่งไปใกล้ๆอ่ะมันจะมีความแบบเอ๊ะขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับทีแรกอ่ะผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ คือตรงด้านในตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะไอ้ส่วนที่มันเป็นกระจกที่มันเชื่อมกับตัวขอบด้านนอกเนี่ยจะเห็นว่า มันมีการเก็บงานที่ยังไม่เนียบขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ คือตรงนี้มันจะมีรอยขรุขระด้านในอ่ะ ก็คือเป็นเนื้อ stainless steel ที่มีการขัดมาแต่ว่ายังขัดไม่เรียบมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมเอาเล็บจิกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองลูบผ่านตรงนี้มันจะรู้สึกแบบโอ้โหแบบตะกุกตะกักแล้วก็ดูไม่เนียบเลยนะครับ ซึ่งโอเคมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่มันอยู่แค่ด้านในที่แบบมันอาจจะไม่ได้มองเห็นอะไรชัดเจนอะแต่บางมุมเราก็จะเห็นเหมือนกันนะ อย่างเงี้ยหมุนไปหมุนมามันจะเจอบางมุมที่เห็นเนื้อเหล็กด้านในที่มันดูเป็นเส้นๆดูขรุขระแบบนี้นะครับ อันเนี้ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่นาฬิกาในงบประมาณนี้ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคือแน่นอนถ้าเกิดแพงกว่านี้เนี่ยไอ้พวกนี้เขาก็เก็บงานให้ด้วยนะครับ ก็จะดูเนียบมากเลย แต่อันนี้ก็อาจจะมีการปล่อยๆในบางจุดอยู่บ้างในจุดที่แบบมือเราไม่ได้ไปโดนเนี่ยนะครับ ก็คือโดยภาพรวมโดยสรุปเลยเนี่ยมันเป็นวัสดุที่โอเคอ่ะดีใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าในบางจุดก็จะยังมีความไม่เนียบซ่อนอยู่บ้างนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเพ่งเล็งไม่ได้ไปจับผิดจริงๆอะไรเนี่ยก็จะรู้สึกมองข้ามไปได้โดยง่ายเลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นเครื่องควอตซ์ปกตินะครับเม็ดมะยมไม่ได้เป็น screw down crown นะดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนขึ้นเพื่อตั้งช่องวันที่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ช่องวันที่เนียนมากเลยนะ ทีแรกผมสังเกตไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าพื้นหลังช่องวันที่ก็เป็นสีน้ำเงินด้วย ซึ่งอันนี้แบบทำมาดีนะครับ ดูกลมกลืนมากเลย แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลาประมาณนี้นะครับ ใช้งานเสร็จก็ snap กลับเข้าไปนะ เป็นเครื่อง chronograph แต่ก็ยังใช้งานได้ง่ายอยู่นะครับ ส่วนขนาด case size เรือนนี้จะใหญ่ขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดสอง มิล ความหนาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปด มิล ส่วนน้ำหนักนะครับ อันนี้ตัดสายออกไปเยอะประมาณนึงแล้วเหมือนกันนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กรัมนะครับ ถือว่าน้ำหนักกำลังโอเคนะ ส่วนตัวสายก็ถือว่าทำมาได้โอเคนะ คือมองภาพรวมเนี่ยสะท้อนแสงแวววาวดีมากนะครับ ลักษณะการขัดสายแนวเรียบๆมาแบบนี้ แล้วก็มีเหลี่ยมมุมแบบนี้ มันจะได้เปรียบเรื่องการชิ่งแสงอยู่ละ แต่ว่าถ้าเกิดให้ดูโดยคุณภาพอ่ะ มันก็ยังไม่ได้เนียบมากนะ คือบางมุมเวลาเราเอามือลูบๆไปอ่ะ เราจะเห็นว่ามันจะมีความแบบไม่ได้เรียบสนิทซะทีเดียวนะครับ ยิ่งส่วนขัดเงานี้ยิ่งเห็นชัดเลยว่ามันจะมีความแบบเป็นริ้วๆผิวแบบมีความจมๆบุ๋มๆอยู่บ้าง ไม่ได้แบบเรียบเนียนเป็นระนาบเดียวกันอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ perfect มากนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะ ตรงเนี้ยผมก็เพิ่งมาเห็นนะ คือตัวลิงก์ที่มันจับกับตัวนาฬิกานะครับ มันจะมีความเอียงๆนิดนึงด้วยนะ อันนี้ผมเชื่อว่าไม่ได้เป็นทุกเรือนนะครับ แต่ว่ามันเป็นการบ่งบอกถึงคุณภาพการ คิว ซี ของงานเขาอะว่าแบบ ก็ไม่ได้จริงจังมากอะนะครับ มันจะมีหลุดๆมาอยู่บ้างอะไรแบบนี้ อย่างอันเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีช่องว่างเยอะ แต่ตรงเนี้ยจะมีช่องว่างน้อยนะครับ คือว่าง่ายๆลิงก์มันเอียงขวานิดนึงอะหย่อนลงมานิดนึง แต่ในการใช้งานคือไม่มีผลอะไรเลยนะครับ คือใช้งานได้ปกติเลยนะ แต่ว่าเท่าที่ดูคือมันจะอาจจะแบบมีความกวนๆตากวนๆใจอยู่บ้าง เวลาเราแบบมานั่งมองแล้วมันเห็นความเป็นช่องว่างอะไรแบบนี้นะครับ อย่างฝั่งเนี้ยไม่ค่อยเป็นนะครับ ฝั่งเนี้ยค่อนข้างจะตรง แต่ฝั่งเนี้ยเวลาจับๆดูก็จะเห็นว่ามันหย่อนออกมานิดนึงชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดภาพรวมของตัวเรือนตัวเคสนะ ส่วนฝาหลังก็มีสเปคบอกไว้นิดหน่อยนะ เป็น stainless steel กันน้ำสิบบาร์นะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยผลิตในจีนนั่นเองนะครับ มาขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะ ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ buckle เนี่ยมี micro adjust มาให้ สอง รูนะครับ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะเล่นแสงแบบโอ้โหอลังการมากอะ่ะคือเวลามันเจอกระแสงสะท้อนเข้ามาที่หน้าปัดแล้วก็มันไปชิ่งไอ้ส่วนต่างๆที่มันยกขึ้นมามีความนูนมีมิติอ่ะมันดูเป็นนาฬิกามีราคาแพงมากๆเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนเห็นปั๊บเนี่ยอาจจะไปนึกถึงพวก Zenith นะครับคือผมเห็นผมก็ไปนึกถึงแบบ Zenith ทั้งหลายอะที่มันเป็น skeleton น่ะมันมา feeling ประมาณแนวๆนี้เลยแล้วก็รูปทรงความเหลี่ยมความมุมเนี่ยถ้าเกิดให้เทียบผมก็ไปนึกถึงพวก ดี วัน Milano นะการเล่นมุมหลบมุมมาแบบนี้แล้วก็หน้าปัดด้านในกลมๆนะครับทรงสายก็คล้ายๆกับพวก ดี วัน Milano ผสมกับ Tissot พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับเรียกว่าเป็นเรือนเดียวที่น่าจะมี element หรือว่าความสวยงามของนาฬิกาหลายๆเรือนน่ะมาแจมกันจนแบบออกมาแบบเออก็ unique จนได้นะผมว่ามันก็เป็นอะไรที่เท่ดีนะซึ่งเรือนนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อที่ญี่ปุ่นนะราคาค่าตัวจะประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าเยนนะครับคูณเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทแถวๆนี้นะซึ่งถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับก็ซื้อได้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะก็วัสดุตัวเรือนตันๆเหล็กแน่นๆแบบนี้แล้วก็หน้าตาที่ดูแบบดุดุ sport sport หน่อยแบบนี้ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับส่วนการซื้อเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะซื้อออนไลน์เนี่ยผมเห็นใน eBay ก็จะมีบางรุ่นนะอาจจะต้องเอารหัสเนี่ยไปค้นหาแล้วก็ไป search ดูนะครับหรือถ้าเกิดใครที่มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นจริงๆนะครับพวก Big Camera พวก Yodobashi Camera พวกนี้จะมีนาฬิการุ่นพวกนี้ให้เลือกซื้อเต็มไปหมดเลยนะก็ลองไปเลือกรุ่นที่ชอบกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ